สบการณ์ในการขยับธุรกิจอาหารและบริการในครั้งนี้ด้วยค่ะ
เรียกว่างานนี้มาถูกช่วงถูกจังหวะพอดีเลยนะครับ เพราะว่าน้องๆเยาวชน ส่วนหนึ่งนี่ก็ให้ความสนใจในเรื่องของอาชีพเชฟ
ค่ะ
หรือว่าอาชีพการทำอาหารเนี่ยมากขึ้น
ช่วงนี้ปิดเทอมด้วยนะ
ปิดเทอมด้วยนะครับ ดูแล้วอาจจะได้แรงบันดาลใจ
ค่ะ
นะครับ และที่สำคัญงานนี้จัดแล้วประสบความสำเร็จน่าจะมีการจัดอีกในโอกาสต่อไปนะครับ
ค่ะ
ไปดูอีกงานหนึ่งกันบ้างนะครับ ที่จังหวัดมหาสารคามมีการจัดงานรวมพลังล้างมือให้สะอาดนะครับ เพื่อป้องกันโรคติดต่อเนื่องในวันล้างมือโลกปี 2014 ครับ ที่โรงเรียนเทศบาลบ้านสองนางใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคาม โรงพยาบาลมหาสารคามร่วมกับเทศบาลเมืองมหาสารคาม และโรงเรียนเทศบาลบ้านสองนางใหญ่จัดกิจกรรม รวมพลังชาวมหาสารคามล้างมือสะอาด ป้องกันโรคติดต่อเนื่องในวันล้างมือโลก 2014 เพื่อเป็นการกระตุ้นให้ประชาชนทุกกลุ่มวัย ได้ตระหนักถึงความสำคัญของการล้างมือด้วยน้ำและสบู่อย่างถูกต้อง 7 ขั้นตอน และเป็นการลดการแพร่กระจายของเชื้อโรคต่างๆ เป็นการส่งเสริมให้คนไทยมีสุขภาพดีนะครับ ในงานนี้ก็เป็นการรณรงค์สร้างความตระหนักให้ประชาชนนั้นล้างมือด้วยน้ำและสบู่นะครับ ซึ่งเป็นวิธีการที่มีประสิทธิภาพ เสียค่าใช้จ่ายน้อย และป้องกันโรคติดเชื้อที่สำคัญได้อีกทางหนึ่งด้วยนะครับ
คุณเห็นไหมก็จะมีท่าในการล้างมือนะ
ครับ การใช้เพลงเป็นสื่อนี่ก็
<laughs> ใช่
สามารถจำง่ายนะครับ และนำไปปฏิบัติ